สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเก็บบวบนิดๆหน่อยๆนะคะ พอดีว่าต่ายปลูกบวบในกระถางนิดนึงนะคะ ตอนช่วงที่เคยปลูกในค้างผักนั้นเราก็เก็บกินไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ จนได้ทำลายต้นเก่าๆที่เขาแห้งที่เขาตายไปหมดแล้วเนาะวันนี้เราก็ได้มาปลูกบวบเพิ่มค่ะ จะมาเก็บบวบนะคะ พาแม่เข้าสวนมาเก็บบวบค่ะ นี่ลูกนี้เลยนะคะ ถึงระยะเวลาเก็บแล้ว เนี่ยค่ะ บวบลูกเล็กๆเขากำลังจะเกิดมานะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้แม่ตัดไปเลย นี่ลูกเล็กๆลูกเล็ก ๆ ทางนี้ค่ะ นู่นแม่กำลังตัดอยู่ข้างบนอีกนะคะ ก็มีลูกเล็กลูกน้อยนะคะ ที่เขากำลังจะให้ผลผลิตเราอีกนะคะ ทุกคนนี่ลูกนี้ด้วย ทางนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีมะเขือยาวด้วยนะคะ ทางนี้นี่มะเขือยาวนี่ต้นมะเขือยาวนะคะ เก็บกินไปแล้วเนาะมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ทางนี้เป็นบวบนะคะ ที่เขาเลื้อยมานี่เลยเขาเลื้อยมาจากที่เราปลูกเขานะคะนี่ค่ะ จากที่ปลูกในกระถางเนาะเขาก็เจริญเติบโตเลื้อยมาเรื่อยๆค่ะ ทุกคน วันนี้แม่เข้าสวนแล้วแม่แกก็จะเดินเก็บนะคะมะเขือเปราะ มีอะไรแกก็เก็บไปอย่างนี้นะคะ ต้นนี้นะคะก็คือผักปังค่ะทุกคนผักปลังเขากำลังแตกยอดเลื้อยออกมาเลยนะคะกำลังเจริญเติบโตเลย เดี๋ยวต่ายก็จะปักชำเขาด้วยจะขยายพันธุ์เขาด้วยนะคะ ชอบทานมากๆเลยผักปลังนะคะ ก็จะขยายให้เขามีหลาย ๆ ต้นหน่อยนะ พอดีว่าผักปลังเนี่ยก็มีแค่ตรงแปลงนี้แปลงเดียวเท่านั้นเอง อันนี้วัชพืชนะคะ ขออนุญาตดึงวัชพืชออกนิดนึงนี่ค่ะ ผักปลังเนี่ยต่ายปลูกเฉพาะตรงนี้เองค่ะเนี่ยให้เขาเลื้อยเราก็เก็บกินไปนะคะ แล้วก็ไม่พอทานนะ <laughs> น้อยไปนะคะ ก็เลยจะทำการขยายเพิ่มเติมค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะมาเก็บผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ต้นพริกต้นอะไรนะคะ แม่ก็จะเก็บไปด้วยนะ เด็ดพริกเด็ดอะไรไปด้วยค่ะ เม็ดแดงเม็ดเขียวก็มีหมดนะคะ เก็บไปบ้างแล้วนะ อันนี้ก็คือเห็นเม็ดแดงเพิ่มเราก็เลยมาเก็บเพิ่มเติมค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ทุกคนก็มาถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเนาะคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ